ก่อนจะไปฟังข่าวฝากเพลงของผมก่อนนะครับ ฟังเต็มเพลงได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
ข้างรักเธออยู่อย่างนี้ โอ้เธอจะจากไปไหนในใจมันก็คิดถึงและมันก็ฝันถึงเธออยู่อย่างนี้ ได้เห็นหน้าเธอทุกวันใจมันก็เลยต้องฝันไปไกล ฉันคิดไป
ORA Black Cat รถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นเล็กเตรียมเผยโฉมที่งานมอเตอร์โชว์ 2022 ORA Black Cat ใหม่ รถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นเล็กรองจาก Good Cat เตรียมเผยโฉมที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ 2022 มีลุ้นขายจริงภายในปี 2565 นี้ เกรทวอลมอเตอร์ประเทศไทยเตรียมเผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้า ORA Black Cat ใหม่ที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ 2022 ระหว่างวันที่ 23 มีนาคม ถึง 3 เมษายน 2565 ก็เริ่มวางจำหน่ายอีกครั้งภายในปีนี้ โดยคาดว่าจะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นราว 6-7 แสนบาท เทียบกับราคาจำหน่าย ORA Good Cat อยู่ที่ระหว่าง 989,000 ถึง 1,199,000 บาท เน้นจับกลุ่มผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าสำหรับใช้ในเมืองเป็นหลัก ปัจจุบัน ORA Good Cat ที่วางจำหน่ายในประเทศจีน ถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 47 แรงม้า HP แรงบิดสูงสุด 125 นิวตันเมตร ขณะที่รุ่น Long Range จะเพิ่มกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าขึ้นเป็น 60 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 130 นิวตันเมตร โดยทั้งคู่มีอัตราเร่ง 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 5.6 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ 102 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะสำหรับเน้นการขับขี่ในเมืองเป็นหลัก ส่วนระยะขับขี่ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย โดยมีให้เลือกทั้ง 301 กิโลเมตร 351 กิโลเมตร และ 405 กิโลเมตร ตามมาตรฐานการทดสอบ NEDC โดยทุกรุ่นยังรองรับระบบชาร์จด่วนแบบ DC จากระดับ 30 ถึง 80% ภายในเวลาเพียง 30 นาที ภายในห้องโดยสารของ ORA Black Cat รองรับได้ 4 ที่นั่ง มาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้ว ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android รองรับการเชื่อมต่อสัญญาณ 4G พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะ iFlytek อีกทั้งยังสามารถใช้สมาร์ทโฟนแทนกุญแจรถได้อีกด้วย เสริมความเก๋ยิ่งขึ้นด้วยการตกแต่งกรอบช่องแอร์และพวงมาลัยให้มีสีเดียวกันกับตัวถังภายนอก ราคาจำหน่าย ORA Black Cat ในประเทศจีนอยู่ระหว่าง 69,800 ถึง 84,800 หยวน หรือประมาณ 330,000 ถึง 400,000 บาท ขณะที่บ้านเราคาดว่าจะได้เห็นราคาป้วนเปี้ยนอยู่ที่ประมาณ 6-7 แสนบาท